สองตัวสองตัวนั่น
แดงใจเย็น วาง
แตก
หลังมาหลังมา หลังมาหลังหลังหลัง
ดีใจครับ ได้แชมป์แล้ว
เลยครับชนะที่หนึ่งให้2ทีแถมเฟสแถมเบอร์ด้วย
สำหรับวันนี้สนุกมากครับการแข่งขันดีมาก
ก็ เกมนี้ก็โอเคนะคะฟังก์ชันเยอะดี
รู้สึกดีครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลย
แล้วก็ขอเชิญเพื่อนๆมาเล่นเกม Xshot กันนะคะ FB แคนนารากะค่ะ ขอบคุณค่ะ